สวัสดีทุกท่านนะคะเนาะมาพบกันกับหวยลาวนะคะเนาะ อ่ะในวันที่ยี่สิบหกนะคะ ขออภัยนะคะเนาะ เสียดายจริงๆเลยนะคะเพื่อนๆ แอด นะคะโอ้ยทำไมเป็นอย่างนี้นะคะเนาะ มาดูผลนะคะออกกันอยู่ที่ ตรงไหนดีตรงนี้เนาะ เก้า หกหนึ่ง สามแปดนะคะ เรา มีแต่ไม่เลือกนะคะเนาะแอดไปเลือกหกสองให้กับเพื่อนๆนะคะขออภัยจริงๆโอ้ นะคะเพื่อนๆเนาะ มาอยู่นี่นะคะหกหนึ่งเนาะ ไปเลือกหกสองนะคะ เก้าหกแอดไม่มีนะคะแล้วก็สามแปดแอดก็ไม่มีเนาะขออภัยจริงๆนะคะเนาะวันนี้นะคะ ไปเลือกโซนหกสองหกศูนย์โอ้หกสองให้กับเพื่อนๆนะคะ ไม่ว่ากันนะคะเนาะไม่ว่ากันนะคะเนาะ เราจะมาเริ่มกันใหม่ในวันนี้นะคะ ไปกันเร็วๆเลยนะคะเนาะ อ่ะ ชุดแรกนะคะ หกสี่นะคะ หกเก้านะคะ หกศูนย์นะคะ หกห้านะคะ และหกสองนะคะอ่ะโซนต่อมานะคะ สี่เก้านะคะ สี่ศูนย์นะคะ สี่ห้านะคะ อ่ะโซนต่อมานะคะ เก้าศูนย์นะคะ เก้าห้านะคะ และ สามเก้านะคะ สามเจ็ดนะคะ แปดสองนะคะและ แปดสี่นะคะวันนี้ ชุดเด่นๆเนาะวันนี้นะคะ ที่จะมานะคะในชุดวิ่งเนาะวันนี้ จะติดอยู่ที่ เก้า ศูนย์ หนึ่งนะคะเนาะอ่ะท่านใดชอบนะคะเนาะ ที่เก้าที่ศูนย์ที่หนึ่งเนาะ แอดขอให้เด่นอยู่ที่ หนึ่งนะคะลองนะคะ อ่า มีสิทธิ์ที่จะมาได้เนาะ นะคะ อ่าแอดคิดว่าน่าจะมาอยู่ที่ ศูนย์นะคะเนาะอ่ะลองศูนย์นะคะ ชุดแรกนะคะอยู่ที่ หกศูนย์เนาะ นะคะ ส่วนหนึ่งนะคะน่าจะมากันอยู่ที่ อ่ะเพิ่มอีกหนึ่งชุดนะคะขอเพิ่มที่ เจ็ดหนึ่งและ ห้าหนึ่งนะคะเนาะ อ่ะนะคะ คัดเน้นๆเราเนาะ วันนี้ขอเลือกหนึ่ง สอง สาม สี่ชุดนะคะ ชุดแรกเนาะ หกศูนย์นะคะ หกสองนะคะ ห้าหนึ่งและ เจ็ดหนึ่งนะคะเนาะ อ่ะ มันจะเป็นในโซนสูตรพิเศษนะคะเนาะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูสูตรหนึ่งกันนิดนึงนะคะเนาะจะใกล้เคียงกันไหมนะคะเนาะอ่ะสักนิดสักหนึ่งนะคะเนาะ มาดูสูตรหนึ่งกันนะคะ อ่ะย้อนหลังนี้ก็เจ็บใจกันนะคะเนาะ <laughs> โอ้ยแอดช้ำใจนิดนึงนะคะ ออกกันที่ หก อ่ะไม่ใช่ที หนึ่งสามแปดเนาะ หกหนึ่งนะคะ อ่ะ หนึ่งสามแปดหกหนึ่งนะคะ มีกันที่หกสองเนาะขออภัยนะคะ แล้วก็มีห้าหนึ่งกันเนาะ ส่วนในชุดสามแปดแอดมีไม่เลือกนะคะโอ้โซนนี้นะคะ เนาะไม่ได้เลือกนะคะโซนสามแอดไปเลือกโซนหนึ่งกับสองนะคะเนาะ หนึ่งกับสองนะคะ ของเรามีที่ศูนย์หนึ่งสองเนาะไม่มีที่สามเนาะมันเลยพลาดไปนะคะอ่ะไม่ว่ากันนะคะเนาะเพื่อนๆเนาะ มันก็เป็นสูตรนะคะที่เราคำนวณกันเดี๋ยวเรามาดูชุดนี้กันนะคะว่า สูตรมันจะเป็นยังไงเนาะ มาดูลาวหนึ่งกันต่อเลยนะคะกับสูตรที่หนึ่งกันเนาะ มาในโซนเจ็ด แปด เก้านะคะอ่ะ ทำไมมาโซนนี้เนาะมีเจ็ดมีแปดมีเก้านะคะชุดแรกนะคะ เจ็ดหนึ่งนะคะ เจ็ดสองนะคะ เจ็ดสาม อ่ะเจ็ดสี่นะคะ โซนต่อมานะคะ แปดหนึ่งนะคะ แปดสองนะคะ แปดสามนะคะ แปดสี่นะคะ โซนต่อมานะคะ เก้าหนึ่งนะคะ เก้าสองนะคะ เก้าสามและ เก้าสี่นะคะเนาะ โซนนี้จะติดอยู่ที่ อ่ะ แอดชอบเลยนะคะที่ วันนี้จะติดที่หนึ่ง สอง สามนะคะ เนาะ ขอเลือกเลยเนาะที่ติด หนึ่งนะคะ และติดสามนะคะเนาะ อ่ะติดหนึ่งและติดสามจะมีอยู่ที่เจ็ดหนึ่งแปดหนึ่งเก้าหนึ่งนะคะ เจ็ดสามแปดสามเก้าสามแต่แอดขอเพิ่มที่เป็นแปดสี่นะคะเนาะ เพราะอะไรเพราะว่าอย่าลืมนะคะสามแปด สามแปดแปดสามมาได้ที่ แปดสี่ได้นะคะเนาะขอเพิ่มนิดนึงนะคะขอเพิ่มอยู่ที่ หกสองนะคะและ หกศูนย์เนาะ ท่านใดชอบนะคะเนาะ ก็จัดไปนะคะ มาดูคัดกันนะคะเนาะ เน้นๆสี่ชุดเนาะ แอดก็เลือกเหมือนเดิมนะคะเลือกอยู่ที่ เจ็ดหนึ่งนะคะ เก้าสามนะคะ แปดสี่นะคะและ หกสองนะคะเนาะ อ่ะ อ่ะวันนี้เราคัดกันที่ สูตรนี้กันนะคะเนาะ อ่ะอย่าลืมนะคะวันนี้ติดที่หนึ่งที่สองและที่สามนะคะวันนี้เราเลือกโซนหนึ่งกันนะคะเนาะ อ่ะ ลองสามกันไปนะ อันนี้จะเป็นในชุดรวมเลยนะคะนะ อันนี้ลาคลิปนี้ไปนะคะสูตรหนึ่งและสูตรพิเศษนะคะเนาะ อ่ะสูตรพิเศษแอดไม่ได้มีสามเก้านะคะเนาะ เนาะแอดไปมีอยู่ที่ ห้าหนึ่งนะคะอันนี้ไม่มีที่ห้าหนึ่งนะคะเนาะขออภัยนะคะเนาะ ท่านใดชอบสูตรไหนตามสูตรนั้นก็เลย นะคะ อ่ะขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมและกดติดตามและกดกระดิ่งให้กับแอดนะคะ ดีใจด้วยนะคะเนาะนี้หายกันไปเนาะไปฉีดวัคซีนนะคะอ่ะ ก็ มีอาการนิดหน่อยไม่มีอาการนะคะปกติดีนะคะเนาะ อ่ะ วันนี้ลาคลิปนี้ไปสวัสดีค่ะ